ที่แน่ๆที่พูดได้แล้วคือปูน plan ว่าจะเปิดแบบว่ามีร้านแบรนด์เสื้อผ้าของตัวเองครับผมทำอย่างจริงจังไปด้วยควบคู่กับการถ่ายซีรีส์ไปด้วยเพราะเราก็จะมี period ที่ว่างแล้วก็มาทำแบรนด์ของตัวเองอาจจะมี product อะไรอื่นออกมาหรือว่าอาจจะมีอะไรอื่นก็เดี๋ยวแฟนคลับก็รอติดตามชมได้ทาง Instagram นะครับ <laughs> ชีวิตหลังจากเรียนจบตอนนี้ลุยทำงานเต็มที่ครับผมออกกองแล้วก็ใช้ชีวิตกับครอบครัวได้มากขึ้นรู้สึกว่าแบบเราก็วางแผนธุรกิจในการทำนู่นทำนี่มากขึ้นด้วยครับผมใช่
อย่างปีนี้เป็นไงบ้างคุณสำหรับแผนของชีวิตของเรา
ผม รู้สึกว่าปีนี้เป็นปีที่ค่อนข้างมั่นคงเรามี plan จนถึงปลายปีเรียบร้อยแล้วครับผมว่าจะทำอะไรบ้างทั้งใน part เบื้องหน้าทั้งใน part การทำธุรกิจหรือว่าอะไรกับครอบครัวก็ตามครับผม
อย่างเรื่องแต่ปีนี้มีการส่งผลงานการแสดงกี่เรื่องคุณที่รับไปแล้ว
ใช่ ถ้าเท่าที่พูดได้แล้วนะครับตอนนี้ที่แบบประกาศได้เลยมี ประมาณ4ครับผม 4-5 เรื่องที่แบบว่ารับไว้แล้วรอ on air ด้วยครับผมใช่ครับผมคือผมรู้สึกว่าผมชอบแต่งตัวอยู่แล้วแล้วผมชอบอะไรที่มันสบายๆบางทีอาจจะแบบไม่ได้แฟชั่นจ๋าแต่ว่าเป็นอะไรที่แบบบ่งบอกถึงความเป็นตัวเราแล้วก็ยังแบบว่าแฟนคลับก็ใส่ได้ทุกคนใส่ได้แล้วก็น่ารักยูนิเซ็กซ์อะไรเงี้ยผมเป็นเสื้อผ้า
อย่างในการออกแบบสไตล์อะไรทั้งหมดยังไงครับคุณ
ส่วนใหญ่จะ relate จากตัวปูนครับอย่างลายแรกก็จริงๆบอกได้เกี่ยวกับหมาปูนอะไรเงี้ยครับผมใช่ก็รู้สึกว่าแบบคืออาจจะเป็นหมาหมายถึงแบบหมาคนสำหรับคนรักหมารวมๆด้วยสำหรับแฟนคลับด้วยสำหรับคนที่อยากใส่เสื้อยืดสบายๆก็อุดหนุนได้นะครับผมใช่
อ่าฮะ จะเน้นไปที่เรื่องเสื้อยืดก่อน
เสื้อยืดก่อนครับผมเพราะว่าเหมือนก่อนอันนี้เคยขายผ้าห่มไปแล้วกว่าจะคืนทุนเหนื่อยครับพี่หนุ่ม <laughs> ก็เลยเอาเสื้อยืดก่อนดีกว่าครับผมใช่
แล้วคือ plan ของเราคือจะทำ accessory ต่ออื่นไปต้อง
ใช่ครับแต่ว่าก็ควบคู่ไปกับการถ่ายซีรีส์อย่างตอนนี้ครับผมมีเรื่องที่ปูนจะต้องเปลี่ยนหุ่นตัวเองให้แบบมีกล้ามขึ้นครับผมใช่ครับผมก็เลยรู้สึกว่าโอเคเราจะต้อง balance ระหว่าง2อย่างนี้ให้ดีครับผมแต่ว่างานหลักๆของปูนก็ยังคงเป็นงานเบื้องหน้าอยู่ดีครับใช่
ก็ยังทำเบื้องหน้าอยู่ดี
ทำเบื้องหน้าอยู่ดีครับผมเน้นเป็นหลักเลย
คือว่าคุณจะเริ่ม launch ออกมาตอนไหนเรื่องเสื้อผ้าเรื่อง
โอ้โห ที่แน่ๆคงคิดว่าคงเป็นช่วงที่ถ่ายทำเรื่องที่กำลังถ่ายทำอยู่ปัจจุบันนี้ครับเสร็จก่อนอะไรเงี้ยผมณเวลานั้น The Trainee ก็คง on แล้วแล้วก็อายุมั่นขวัญยืนก็จะ on อยู่แล้วครับผมใช่ครับใช่ผมก็
น่าจะเป็นช่วงนั้นพอดี
คิดว่าจะเป็นช่วงนั้นพอดีครับผม
โอเคครับผมเอ้ย
ใช่เลยครับ
แล้วถ้าเกิดจะซื้อติดต่อดูได้ที่ไหนยังไงติดตาม
อ๋อ สามารถติดตามได้ที่ Instagram นะครับ flup ครับผม flup.bkk ครับผม flup.bkk ครับหรือว่าจริงๆดูที่ Instagram ของปูนก็ได้ครับ poon_mit12 ครับผมปูนมิตร12ครับซีรีส์เรื่องอายุมั่นขวัญยืนนะครับปูนรับบทเป็นฉลุยครับผมอย่าง character ฉลุยเนี่ยก็จะเป็นคนที่อยู่บนพื้นฐานความเป็นจริงเรียกง่ายๆอ่ะบ้านๆ shot feel เพื่อนนั่นเองเวลาเขาเริ่มจะโอ้ยผีมีจริงหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าเราก็จะเป็นคนเบรกเขานะครับว่าแบบเอ้ยมันไม่มีอะไรมาเป็นหลักฐานอะไรประมาณนี้ผมรู้สึกว่าแบบมีความสำคัญกับเนื้อเรื่องเลยนะเพราะว่า part ในการสืบสวนตามหาความจริงเนี่ยว่าแวมไพร์มีจริงหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยเราเป็นตัวแบบว่า สำคัญในการทั้งเบรกและพาเพื่อนไปครับผมใช่
ตัวละครตัวนี้สำหรับ เป็นไงบ้างกับการค้นหามันมาจะออกมาได้อะไรอย่างเงี้ย
ถ้าพูดจริงๆผมรู้สึกว่าตัวนี้เป็นตัวที่ค่อนข้างจูนอินง่ายมากๆเลยเพราะว่าเราฟังเรื่องผีฟังเรื่องลี้ลับอยู่แล้วครับผมก่อนนอนก็จะต้องเข้าละแอปพลิเคชันแดงๆฟังคลิปดูฟังเรื่องผีรู้สึกว่าเออโอเคเราเข้าใจมันว่าทำไมเขาถึงสนใจเรื่องแบบนี้แล้วทำไมเขาถึงไม่เชื่อทำไมเขาถึงเชื่ออะไรเงี้ยครับผมใช่รู้สึกว่าจูนอินง่าย
จริงๆความถ้าอยู่ดีเนี่ยแสดงมันมีความเป็นตัวปูนอยู่บ้างเหมือนกันใน
ครับ มีความเป็นตัวผมบ้างเหมือนกันแต่ว่าผมรู้สึกว่าตัวฉลุยนะครับจะมีความจริงจังมากกว่ากับการใช้ชีวิตอะไรอย่างนี้เราก็อาจจะปล่อยจอยมากกว่านั่นเองใช่ครับ
สำหรับตัวละครตัวนี้สำหรับปูนมันมีความยากง่ายมากน้อยขนาดไหน
อืม บูนรู้สึกว่าตัวละครตัวนี้นะครับก็ จริงๆถ้าให้พูดจริงๆบูนว่ามันค่อนข้างง่ายสำหรับบูนเพราะว่าอยู่ด้วยช่วงวัยที่ใกล้ๆกันความชอบที่คล้ายๆกันอาจจะมีลักษณะนิสัยบางอย่างแค่นั้นเองที่ แบบว่าไม่ได้คล้ายกันครับปูนไม่ได้ shot feel เพื่อนนั่นเองนะครับ รักเพื่อน support เพื่อนเสมอครับผม
แต่ในเรื่องคือช็อต feel เพื่อน
ใช่ครับผมใช่ครับ
ในแก๊งเพื่อนที่ร่วมทำงานด้วยกันเป็นไงบ้างกับ
อ๋อจริงๆต้องบอกว่าเป็นการทำงานกับทั้งทีมเลยดีกว่าทั้งพี่แชมป์ทั้งตัวนักแสดงทั้งทีมงานเป็นครั้งแรกเลยครับผมที่ทำงานรู้สึกว่า ตั้งแต่พี่แชมป์มาจีบแรกๆเนี่ยว่าแบบเออมาเล่นด้วยกันเขาก็ชวนไปกินกาแฟแล้วก็แบบเชื่อเรื่องแวมไพร์ไหมอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าก็โอเคเขาเป็นคนที่ชิลๆสบายๆอะครับผมรู้สึกว่าเราทำงานแล้วเราไม่อึดอัดรู้สึก comfort มากๆก็เลยตอบตกลงเลยครับผม
ตอนนั้นพี่เชมเขาพูดอะไรกับเราถึงเราตัดสินใจว่ามาร่วมงานกับเขาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ เหมือนเขาก็ชวนมาเรื่อยๆแหละเอาจริงๆแต่ว่าพอมีครั้งที่เราได้เจอกันจริงๆเรารู้สึกว่าคุยกันง่ายขึ้นแล้วก็เข้าใจว่าโอเคเขาทำเรื่องที่มันมีความน่าสนใจเราก็จะได้ร่วมงานกันสักทีเพราะว่าเหมือนเราคลาดกันหลายครั้งมากๆแล้วครับพี่แชมป์
ใน part ที่เขาเป็นผู้กำกับเป็นไงบ้างปูนเวลาในฐานะแสดงเวลาทำงานผู้กำกับที่มันเก่งอย่างเงี้ยอะไรเงี้ย
ผม อืมครับผมรู้สึกว่าพี่แชมป์เป็นคนใจดีแล้วก็ค่อนข้างรู้อะครับว่าสมมติตรงนี้ไปได้แล้วเขาก็สามารถไปได้มีเท่าที่เพียงพอสมมติอย่างเช่นถ่ายเท่านี้ก็โอเคสามารถตัดใช้ได้แล้วก็ไม่ได้ดุครับผมการทำงานนะครับผมรู้สึกถึงความ comfort นะครับสบายใจ
มีความยากง่ายขนาดไหนครับเรื่องนี้สำหรับปูนในฐานะตัวละในการเป็นตัวละครตัวนี้
ผมรู้สึกว่าสำหรับหลายๆคนนะครับก็จะได้เห็นปูนใน part ที่เป็น comedy เต็มตัวจากเรื่องนี้เพราะว่าเรื่องนี้ปูนเป็น comedy มากๆเลยมีทั้งตลกเป็นจังหวะตลกแบบเป็นตบมุกเป็นอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าหลายๆคนแฟนคลับหลายๆคนก็น่าจะได้ยิ้มไปตามๆกันค่อนข้าง ยากใน part ที่เราต้องเล่น comedy ต้องจูนเข้ากับทุกคนอะไรเงี้ยครับผมแต่ว่าถ้า part เป็น character ผมว่าค่อนข้างง่ายสำหรับผมครับใช่
comedy เขาเล่นยากนะปูนใน
ใช่ผมรู้สึกว่าตัว part comedy ครับยากเพราะว่าเราต้องจังหวะด้วยกับเพื่อนด้วยการเล่นมุกอาจจะแบบคำต้องเข้าปากด้วยหรือว่าหลายๆอย่างครับผมใช่
เราใช้วิธีไหนในการที่แบบว่าดูแนวทางในการเล่นอะไรอย่างเงี้ย
ผมรู้สึกว่าวิธีหนึ่งที่ดีสำหรับส่วนตัวนะครับรู้สึกว่าคือการสนิทกับทีมเนี้ยทีมแก๊งเพื่อนๆเราอ่ะมันจะมี flow บางอย่างที่แบบเราไปด้วยกันได้แล้วก็ happy ไปกับมุกโดยที่แบบเล่นไม่ได้ฝืนไม่ได้จำเป็นว่าเราต้องพูดตาม dialogue เป๊ะๆเพราะว่าตัวพี่แชมป์เองก็ให้โอกาสในการ improvise หรือว่าเพิ่มอะไรเข้ามาได้เลยแหละครับผม
งั้นแสดงว่ามีพอไว้เยอะมากสำหรับบทตัวสำหรับปูนเอง
อ่าอาจจะไม่ได้เยอะมากแต่ว่าเรียกว่าพอบางครั้งที่อะไรที่เราอยากใส่เราจะขอเขาแล้วก็สุดท้ายก็ใส่เข้าไปได้ในตัว dialogue ครับผม
คาดหวังไหมกับตัวละครตัวนี้ในเรื่องนี้
ใช่ ถือว่าปูนทำเต็มที่แล้วครับผมกับตัวละครตัวนี้ก็คาดหวังให้คนดู happy ไปกับมันก็แค่นี้ก็เพียงพอแล้วครับ
สำหรับของความรู้สึกของปูนในสำหรับซีรีส์เรื่องนี้เป็นไงอายุมั่นขวัญยืน
ปูนรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แปลกใหม่เหมือนกันเพราะว่าเราไม่เคยได้เล่นอยู่ในซีรีส์ที่มันมีความแฟนตาซีแล้วแบบว่าเห็นชัดๆเลยว่ามีแวมไพร์ในเรื่องนะหรือว่าอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันเป็นแวมไพร์ที่ไม่ได้เหมือนกับแวมไพร์ในภาพจำของหลายๆคนนะครับที่แบบอาจจะต้องเท่ต้อง cool แต่ว่าอันนี้อาจจะเป็นแบบแวมไพร์มากินต้มแบบเลือดหมูอะไรเงี้ยใช่เราก็จะมีความน่าสนใจน่ารักดีอะไรครับผม
อ๋อเป็นพายใช้ชีวิตกับคน
ใช้ชีวิตกับคนบางทีเราก็ยังไม่รู้เลยว่าแบบเขาเป็นแวมไพร์หรือเปล่าอะไรเงี้ยปรากฏมีจริงไม่ใช่เลยนะ
อ่ะขอบคุณฝากละครเรื่องนี้ฝากซีรีส์เรื่องนี้ก่อน
นะครับผมฝากสำหรับซีรีส์เรื่องอายุมั่นขวัญยืนนะครับฝากด้วยนะครับ on air ทางช่อง 3 ครับเวลา 4 ทุ่มครึ่งแล้วก็รับชมย้อนหลังได้ทาง WeTV นะครับเวลา 5 ทุ่มครึ่งฝากด้วยครับผม